กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Gates of Olympus นะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 28K นะครับ ไม้แรกขอเปิดไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อไปเบสซัก 60 แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ค่าย PP นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมสมบัติของพี่จิ๋วนะครับ มาจัดไปครับคุณผู้ชมหมุนฟรี 15 รอบนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าเข้ามาเล่นทีไรก็ส่วนมากผมจะซื้อตลอดนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรีได้ยากมากนะครับคุณผู้ชมมาลองดูซิว่าไม้แรกผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ โอ้โห ดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาคูณ 20 จัดไปครับ ไหลยาวเลยเพื่อนมาดิวะ นั่นแหละครับ โอ้โห ขอตัวคูณเยอะๆหน่อยแล้วกัน มา โอ้โห รอบนี้คูณ 25 นะฮะท่านผู้ชมเรียบร้อย ดอกแรกเลยครับ ก็บวกมา 15,000 กว่าบาทนะครับ โอ้โห ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะท่านผู้ชม มา ตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่ 6 รอบสุดท้ายนะครับ ไม้แรกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นึกว่าจะขาดทุนนะฮะท่านผู้ชม มาไปต่อเลยนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ID 8 นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับไป สู้กันต่อเลยท่านผู้ชม ดูซิว่าจะเด้งมา 20,000 หรือเปล่า ซื้อไป 6,000 กว่าบาทนะครับ ที่ไม้แรกนี่ผมว่าโอเคอยู่นะ ขอตัวคูณหน่อยเพื่อน โอ้โห คูณ 42 นะครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม มารวมยอดนะครับอุ๊ย เหลืออีกรอบนึงนะคุณผู้ชม นึกว่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะเมื่อกี้ผมลืมดูนะครับ เฮ้ยแต่ว่าตัวคูณ บอกเลยว่าคูณโคตรเยอะอะตอนนี้ โอเค โอ้โห ไม้แรกบอกมา 30,000 กว่าบาทนะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมขอจัดอีกสักไม้แล้วกัน แต่ว่ารอบนี้ผมจะซื้อเป็น เบส30แล้วกันนะครับ ตกอยู่ที่ไม้ละ 3,000 นะครับ ไปจัดไปเลยครับคุณผู้ชม ดูซิว่าไม้นี้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับ ปกติผมเข้ามาเล่นทีไรก็ ซื้อหนักเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ลองจัดเบ็ดน้อยๆหน่อยนะครับ ดูซิว่า จะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาครับคุณผู้ชมรอบนี้ก็คูณ 9 นะครับ บวกมา 600 กว่าบาทนะครับ ดูทรงรอบนี้เหมือนจะขาดทุนยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> มันแตกเหมือนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคุณผู้ชม มา5รอบสุดท้าย โห ตอนนี้ได้วินมาแค่900นะครับคุณผู้ชม ซื้อดอกนี้เท่าไหร่วะ คูณ20นะครับ บวกมาอีก480บาทนะครับไป ลุ้นกันต่อเลยนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่1รอบสุดท้ายนะครับ ก็ยังพอมีโอกาสลุ้นอยู่นะ มารอบสุดท้ายนี้ขอหนักๆหน่อยแล้วกัน โอ้โห พลาดเฉยท่านผู้ชม โอเคไม้นี้ก็ถือว่าขาดทุนนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 50,000 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เล่นแป๊บเดียวนะครับ เอาเข้ามา 28K นะครับ ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ